ครับ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับโดยท่านก่อพงษ์โกมลรัตน์ครับได้มอบหมายให้กลุ่มงานสารสนเทศครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ ได้มาสัมผัส และพาท่านนะครับมาพบกับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาครับ ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือดอย ภูลังกานะครับอยู่ที่ตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพะเยานะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปพบกับ บรรยากาศเช้าๆที่นี่นะครับเชิญเลยนะครับ
ภูลังกาหรือฟินจาเบาะ ดอยภูลังกา เป็นภาษาที่ชาวเขาเผ่าเมียนเรียกกันว่าฟินจาเบาะ เป็นยอดดอยที่มีเมฆหมอกปกคลุม มีสภาพป่าที่คงธรรมชาติและสมบูรณ์ มีพืชพันธุ์สมุนไพรและต้นไม้ใหญ่ ดอกไม้ป่านานาชนิด ชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่แปลกตา กว้างใหญ่ไพศาลของทิวทัศน์ ผู้ที่มาเยือนสามารถมองเห็นลูกคลื่นภูเขานับล้านล้านลูก และมีไอหมอก พัดประทะผิวกายเย็นสบายตลอดเวลา ช่วงฤดูหนาวสัมผัสอากาศหนาวที่เยือกเย็น และชมทะเลหมอกที่สวยงามได้ สามร้อยหกสิบ องศา ดอยภูลังกา ยอดภูเขาส่วนที่สูงที่สุดของเทือกเขา ผีปันน้ำในเขตพื้นที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดพะเยา ดอยภูลังกาตั้งอยู่ระหว่างเขตติดต่อของสองจังหวัด คือจังหวัดน่านและจังหวัดพะเยา ดอยภูลังกามีความสูงจากระดับน้ำทะเล ตามแผนที่ทหารสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นที่กำเนิดของแม่น้ำยมและแม่น้ำลาว สามารถชมทิวทัศน์ได้รอบๆ โดยเฉพาะทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นกลางฟ้า การเดินทางจากจังหวัดพะเยาเดินมาตามทางเส้นทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ผ่านอำเภอดอกคำใต้อำเภอจุนและถึงอำเภอเชียงคำเปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นทางของหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่แปด ระยะเวลาการเดินทางจากจังหวัดพะเยาถึงวนอุทยานภูลังกาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร การเดินทางขึ้นวนอุทยานภูลังกาจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาไปตามเส้นทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งสี่แปด ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร จะถึงเส้นทางแยกเข้าวนอุทยานภูลังกา เดินทางขึ้นไปอีกประมาณ สิบ กิโลเมตร ก็จะถึงที่ทำการสำนักงานวนอุทยานภูลังกา ยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางรถยนต์ธรรมดาขึ้นได้ถึงลานกางเต็นท์บริเวณสำนักงาน ขึ้นยอดดอยประมาณ สี่ กิโลเมตร ใช้รถยนต์ขับเคลื่อน สี่ ล้อเท่านั้นถึงจะขึ้นถึงได้ ผู้ที่ไม่มีรถขับเคลื่อนสี่ล้อสามารถขึ้นได้โดยจ้างเหมารถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อของชุมชนตรงลานจอดรถของบริเวณสำนักงานอุทยานภูลังกา
ครับ ในการนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.โรงเรียนบ้านปางค่าใหม่ นะครับผอ.แค่เว้นศรีสมบัติ และก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาผาช้างน้อยนะครับ และก็ โครงการหลวงนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการถ่ายทำสารสนเทศของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครั้งนี้เป็นอย่างสูงครับ และก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปงนะครับที่ได้ร่วมกับทีมงานสารสนเทศมาครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ครับสำหรับ ฤดูหนาวที่จะมาเยือนนะครับ ถ้าหากท่านไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาแวะเที่ยวที่ดอยภูลังกาที่นี่นะครับ
ครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นยอดดอยภูลังกาตำบลผาช้างน้อยนะทะเลหมอกสวยมากเลยครับน่าดูน่าชมมากขนาดนี้นะครับ เชิญท่านมาเที่ยวนะครับ ท่านขึ้นมาเที่ยวติดต่อที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปง และองค์การบริหารส่วนตำบลผาช้างน้อยนะระยะทางขึ้นจากผาตำบลผาช้างน้อยมานี้ สิบสอง กิโลนะครับ เรา อันดับแรกเรามาพักที่โครงการ หลวงปางค่านะครับ มีสถานที่พักสวยงาม น่าอยู่ น่าเที่ยว มีดอกไม้ ให้ท่านได้ชมนะครับ สุดท้ายเราก็มาเที่ยวดูทะเลหมอกกันจุดนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ อยากเชิญเที่ยวท่านลองมาสัมผัสลองมาเที่ยวกันนะครับ ที่อำเภอปงดอยภูลังกาแห่งนี้นะครับ